เพิ่นว่าตัดผมยามนี้อีปูกัดเขา
เย็นดีเนาะเป็นตานอนเอาหมอนมาเนี่ยนะ
ทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เชิญ ท่านทองดา
ทองด่างนะครับที่ เท่าไหร่นะพ่อทองด่างปีนี้17ใช่ไหมฮะอ๋อ17 ปี ก็ยังอยู่กับเราอีกนานนะ17 ปี นะครับก็ขอบคุณครับที่เป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยของเรานะครับก็ดีนะผมว่าไม่จำเป็นต้องเป็น ผมตลอดแล้วนะครับเวียนกันไปบ้างนะครับแล้วก็ ต่อไปเราเวลาเราไป พิธีเปิดที่ไหนก็คนไหนที่ยังไม่ได้เป็นประธานจุดเทียนธูปก็ผลัดกันนะครับโดยไล่อาวุโสลงมาเรื่อยๆนะครับ ขอบพระคุณท่านอาสาสมัครครูพืช แล้วก็ท่านเครือข่ายที่ทำชุมชนทุกท่านเลยนะครับเจอกันค่อนข้างจะบ่อยนะช่วงนี้ถี่กันเหลือเกิน เมื่อวันก่อนท่านอาสาสมัครครูพืชเองก็ไปประชุมสัมมนาศักยภาพกันที่สำนักงานครูพืชนะครับ ข้ามมาเว้นไปแค่48 ชั่วโมงวันนี้เรามาพบกันที่นี่อีกแล้วนะครับก็ถือเป็นการเดินสาย พักผ่อนกันนะครับแวะมาเยี่ยมเยียนทางบัวลายกันบ้างนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีโครงการ2โครงการซ้อนกันอยู่ในนี้ ก็คือ การจัดโครงการอบรมสัมมนา พัฒนาศักยภาพอาสาสมัครคุมประพฤติ1โครงการ แล้วก็จะมีโครงการที่จะต้องทำก็คือโครงการ พัฒนาศักยภาพเครือข่ายยุติธรรมชุมชนอีก1โครงการ ที่อื่นๆทั่วประเทศอาจจะรู้สึกว่าอสคและเครือข่าย กับทางภาคราชการหรือสำนักงานผู้ที่เป็นแกนกลางเนี่ย อาจจะห่าง นะครับของที่อื่นอาจจะไม่ค่อยได้มี กิจกรรมได้พบปะอะไรกันมากนะเขาก็เลยพยายามที่จัดกิจกรรมตรงนี้ขึ้นมาเพื่อว่าจะได้พบปะกันบ้างแต่ส่วนของครูพืชบัวใหญ่แล้วนี่มันเจอกันบ่อยมากนะตามกำหนดการ ที่บอกว่าจะเลิก